อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LenRaiKarn Channel วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Demon Slayer อีกแล้วนะครับ วันนี้นะผมผมปลดล็อกมาสองตัวละครนะผมก็คือกิยูนะครับผมกับเรนโงคุโดยวันนี้นะผมจะเอาสองตัวนี้ครับมาประชันฝีมือกันในฐานะเสาหลักนั่นเองนะฮะบอกเลยว่าต้องเป็นอะไรที่อลังการนะครับแล้วก็คิดว่าผู้ชมน่าจะอยากดูกันแน่ๆเพราะฉะนั้นเราจะเลือกแบ่งเป็นไฟกับน้ำเลยแล้วกันนะปานเพลิงเนี่ยน่าจะมีทันจิโร่ด้วยนะผมเพราะว่าทันจิโร่เนี่ยมันใช้ปานตะวันได้นะครับใกล้เคียงกับไฟที่สุดแล้วในหมู่ตัวละครที่เรามีนะส่วนกิยูก็ให้เป็นกิยูกับซาบิโตะแล้วกันเป็นเพื่อนกันนะครับ โอเคส่วนด่านก็เอาเป็นด่านในเมืองแล้วกันฮะดูแบบมีไฟอลังการดีนะ มารอบแรกเราเล่นเป็นเคียวจูโร่ก่อนนะครับ จะมาดูกันว่าท่าของเคียวจูโร่เป็นยังไงนะครับ ตื่นเต้น มา ก่อนอื่นเราเปิดด้วยท่านี้ก่อนโอ้โหกระโดดสับครับ อะไรอะไรอะไรกิยูอะไร เจอท่านี้เข้าไปปล่อยเพลิงตุ้มโอ้โห ท่าแม่งอลังการสัส โอ้น้ำปานวาลีมาจะมาสู้ปานเพลิงได้ยังไงวะนี่ไงเล่า อะไรครับโอ้โหกิยูมันสวนนะปรุงล้อวาลีกันเหรอเจอนี่หน่อยปานเพลิง โคตรเดือด damage อย่างแรงครับผมสมแล้วที่เป็นปานเพลิง อือหืออย่างแรงอ่ะมาครับผม ใครตายและกิยูครับเราจะใช้ท่าไม้ตายเลยดีไหมยังดีกว่านะผมเก็บไว้ก่อนนี่ไงแล้วปานเพลิงอาทิตย์ศาสตร์ส่อง เรียบร้อย อะไรจับบีบคอทุ่มอือหือนี่คือท่าทุ่มของท่านเรนโงคุนะครับ คุณเลนคุณเลน ยังไงพอรอบสองมานี่ผมว่า น่าใช้และน่าใช้และถ้าไม่ตายแต่เดี๋ยวเก็บไว้ปิดฉากถ้าไอเดี๋ยวเก็บไว้ปิดฉากตอนสุดท้ายเลยดีกว่าครับรอบสุดท้ายเลยรอบสาม แต่รอบที่สองนี่เราจะสู้ธรรมดาไปก่อน นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ อะไรอะไร มาสับมั่วสับมั่วโอ้ยโอ้ย ขอโทษ อะไรละเออหือไม่ได้สู้เลยอะ รัวเกิน ใจเย็นนะครับขอลุกก่อนนะครับกิยูมันโมโห กิยูมันโมโหบอกโอ้ย มึงเอามึงเอาเรนโงคุมาหาแล้วกูมาฆ่าอีกแล้วเหรอ เอามาเปลี่ยนเป็นซาบิโตะครับผม ถ้างั้น โอ้โหโดนสับด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเราเปลี่ยนเป็นทันจิโร่มาสู้ดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ใช่กิยูแล้วไง มันไม่ใช่เสาหลักอ่ะเออเรนโงคุแบบไม่อยากจะ ลงไปสู้ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นจัดการซาบิโตะก่อน เอ้ยเชี่ยเอ้ยโดนกระบวนท่าที่หก มาครับ กลับมาสู้ เดี๋ยวเราใช้ทันจิโร่สู้ก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ จนกว่ามันจะเปลี่ยนกลับมาเป็นกิยูอ่ะ นี่เล่า น้ำตกครับ ปานวาลีกระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้แม่งเยอะเหลือเกิน มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย จับ หัวโหม่งไปหนึ่งที เป็นไงครับกะโหลกล้าวไว้ละทีนี้ สู้ไป นี่แล้วผมพิ้วแล้วนะ พิ้วพิ้วจะคลิปก่อนแล้วนะครับ บอกเลยว่าคอมโบทีเนี่ยมีร้อง อุ้ย ฟันไม่โดนว่ะ ชิปหายละ ผมต้องเก็บชาร์จไว้ให้คุณเลนด้วยนะ เอ้ย มา เอาให้ตาย นี่แล้ว จบแล้วครับ มา เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายของคุณเรนโงคุนะครับ ในส่วนนี้ เปลี่ยน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นกิว โอ้โห โมโหซะด้วย มา เอวเพิง นี่แล้ว เป็นยังไงล่ะ เอาไปสองดอกเลย รู้เรื่อง เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ แปลงร่างก่อน สูตร สูตรลมปาน เอาจริงละ มา อย่างเองต้องเจอทำไมตาย มึงเอากิยูกลับมาสู้กับกูเดี๋ยวนี้ นี่ไงเรา เอามา เปลี่ยนตัวมา ไม่เปลี่ยนใช่ไหม ปานเพลิงกระบวนท่าที่เก้า เปลวเพลิงชำระล้าง นี่เรา เฮ้ย อุ้ม บอกเลยว่าถ้าอาคาสะเข้านะครับ ผม มาอีกรอบนึงแน่ <laughs> เอามาสู้กับอาคาสะให้ได้ เออ เราจะไม่ยอมแพ้ครับผม คิดถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ของเคียวจูโร่จริง ไปครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอากิยูนะมาสู้กับเคียวจูโร่บ้างนะครับผม โดยเราจะเล่นเป็นกิยูนั่นเองนะฮะ ไป change character ก่อน โหลดเสร็จแล้วมาเลยครับ เรียกกิยูมาเลย แล้วก็เหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับผม เอาเป็นซาบิโตะดีไหมวะ ปานวาลีเหมือนกัน อ่า ถอดหน้ากากก่อน ต่อไปก็เป็นเรนโงคุกับทันจิโร่นะครับ มา ทันจิโร่ โอเค ด่านนี่เอาเป็นที่ไหนดี ที่เดิม ที่เดิมเลยมาครับ เรามาดูกันว่าฝั่งกิยูนี่ถ้าไม่ตายจะเป็นยังไง มา มาถึงคอมโบก่อนเลยครับ จับเสยขึ้นไปพุ่งเข้าไปตาม กดใช้ปานวาลีกระบวนท่าที่สิบ อืม โอ้โห แป๊บเดียว เรียกได้ว่าค่อนหลอด ลดมาเยอะอยู่ครับ เกือบครึ่งหลอด อะไร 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 นี่แล้ว จับทุ่มเข้าไปหนึ่งที ไปเลยซาบิโตะลุยให้ก่อน โอเคครับ โอ้โห เป็นไง เรียกได้ว่า โซเคียวจูโร่นี่ สร้างบาดแผลให้กิยูไม่ได้เลยครับตอนนี้ ยังไงครับ จะตายแล้วนะกิยู กิยูชนะแล้วครับผม โอ้โห ฟันไปทีเดียว no damage ว่ะ ในในส่วนแรกนะครับ เรียกว่าแน่นๆ กิยูนี่คือท่าเดือดอยู่ วงล้อวาลี แล้วก็กระบวนท่าที่เก้า ฟันหน้ามันไปหนึ่งที ไม่โดนว่ะ ยังไง กระบวนท่าที่สิบ โอ้โห ให้ซาบิโตะช่วยพาออกมาครับ ข้างนอก เอาเอาไม่โดน ไม่โดน มันไม่ยอมโจมตีมาครับ อุตส่าห์วางกับดักเอาไว้ ไม่เป็นไร ถือเป็นการเก็บชาร์จ เดี๋ยวเราจะเก็บชาร์จเอาไว้ใช้กับเคียวจูโร่นะครับผม เอ้ย หมา ซูด ซูดพลังก่อน ฟันเลยครับ โอ้โห โอ้โห มันไม่ยอม มัน def ดี def ดีเหลือเกิน เราก็จะฟันต่อไปเรื่อยๆ เอา def ดีใช่ไหม def ดีใช่ไหมหืมหืม ปานวาลีอัดแน่นๆเข้าไปครับ นี่เรา เรียกได้ว่า วาลีไหลแบบไม่หยุดหย่อน หรือหรือที่เรียกกันว่าน้ำเดินนั่นเอง มาครับ ลุยลุยเลย เออ โอ้โห โอ้โห ถ้าเคียวจูโร่นี่มันอลังการจริงเว้ย คือแบบ ถ้ามันแบบ skill มันดูยิ่งใหญ่มากเลยอะ ปานเพลิงมันเนี่ย โอ้โห จับบีบคอละ เออ คุณเคียว คุณเคียว ฟันอะไรผมครับ สายน้ำ สายน้ำสงบนิ่ง นี่เล่ากระบวนท่าที่สิบ เรียบร้อย ยังไง โอ้โห คุณเคียวจะเข้ามาว่ะ เดี๋ยวต้องโดนท่าไม้ตายเราหน่อยแล้วอย่างงี้ โอ้ยใจเย็นใจเย็น ฟันลดเลือดกันครับ ถึงจุดที่จะตายเมื่อไหร่ผมจะใช้ท่าไม้ตายเลยนะ น่าจะถึงแล้วมั้ง อัดเข้าไปเลย ตุ้ม
水の呼吸。
ปานวาลี กระบวนท่าที่สิบเอ็ด
なぎ。
ผิวน้ำสงบนิ่ง โอ้ย ฟันรัวๆ
何の権利も選択肢も。
คนอ่อนแอไม่มีสิทธิ์ได้รับเลือกหรอกนะ ตูม เรียบร้อย น้ำเยอะย่อมชนะไฟครับผม น้ำน้อยก็แพ้ไฟนะครับ เป็นเรื่องปกติ
任務完了。
อ๋อ mission complete ก็ต้องยอมรับว่ากิยูนี่ระดับความเท่นี่เต็มสิบเลยนะครับ แม่สุดยอดจริง คุณเคียวจูโร่นี่ก็ ท่าไม้ตายนี่คืออลังการอลังการ แบบใช้ทีนี่คือรู้สึกมีพลังเลย แม้แต่แม้ damage มันจะแบบ เท่ากันอะแต่ว่าผมผมรู้สึกว่า ผมกลับมีความรู้สึกว่าของเคียวจูโร่เนี่ย damage แรงมาก เพราะว่าท่าไฟแม่งใหญ่แบบเบลอ นะครับผม เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มีตัวไหนน่าสนใจผมจะเอามาเล่นให้ดูอีกนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
に強くなれるならありがとう悲しみよ。世界に打ちのめされた負ける意味を知った紅蓮の花よ咲き誇れ運命を照らして。